คนเราเกิดมาเนี่ยมันต้องมีกิเลสตัณหาทุกคน ไอ้เรื่องมักโลภใหญ่ไฟสูงเนี่ยไม่หยุดไม่สิ้น ลองมาปฏิบัติตัวในศีลในธรรมอย่างนี้อย่างผมนี่ ตัดแล้วกิเลสตัดแล้วตัณหา อย่าว่ากิเลสตัณหาตัดเลยน้ำเอ่ยไฟเอ่ยก็ถูกตัด เกิดมาชาตินี้ก็อุทิศตัวนะช่วยเหลือมนุษย์ด้วยกันเมื่อวานนี้ พาคนแก่มานี่ขานี่บวมอย่างนี้ ไปรักษาหมอที่ไหนหมดเป็นแสนไม่หายมาหาผมนี่ เอาน้ำมันทาขาเขา ขาบวมอย่างนี้เดินไม่ได้เอาน้ำมันทาขาทาเป่าคาถาสามสี่ครั้ง เอามะพร้าวอะกากมะพร้าวหุ้มไว้ กลับไปบ้านสี่วันละดูเอ้ย หนอนตัวอย่างนี้ เขาเรียกว่าทำไม่ถูกหลักทำไม่ถูกกฎกันแม่ถ้าคอยาวๆกันนี่อยากให้ชะโงกคอมาดูนี่น้ำมันกำลังเดือดเดือด เอาอะไรใส่ไปก็สุกหมด เดี๋ยวจะเอามือเนี่ยจุ่มไปอันนี้คือของจริงเออไม่ใช่มาแกล้งกัน เขาหน้าเขาหลังมาก็บอกกันมั่งสิ เอ้ยตกอกตกใจหมด เร่งไฟให้จะจัดเลย <laughs> ต้องรีบจุ่มต้องรีบจุ่ม <laughs>
ดีจาน
อ๋อหวัดดีลูกเอ้ยนี่แต่งตัวมาหาอาจารย์เหรอ
เดี๋ยวไปจีบสาววันใต้หน่อยจาน
อาจารย์เกรงว่าจะเดินทางไม่ถึงบ้านใต้สิลูกเอ้ย มัน
อ่าไม่จาน
มันจะไปตายอยู่แถวบ้านกลางนี่สิ
ปากไม่ดีนะอาจารย์ปากไม่ดีเนี่ย
มึงนับถือกูมาเนี่ย
แล้วไปจีบสาวบ้านใต้มีมีอะไรแบบให้ คนรักคนหลงไหมอาจารย์
อยากจะมีนะมีเสน่ห์ที่เรานะฮะ
ใช่ครับอาจารย์
เอาเอาเอาลงนะหน้าทองลูกเอ้ย เดี๋ยวคุมไปเสร็จปั๊บนะ ยังไม่ต้องเปิดลูกถ้าเปิดแล้วเสียงจะกรีดมันจะหนวกหูพอลงนะหน้าทองลูกลองเดินไปหาน้องๆแล้วก็ไปให้เขาดูถ้าไม่มีเสียงกรีดนะกลับมากระทืบอาจารย์ลูก
รีบทำเลยอาจารย์
คุมหัวลูกเอ้ย อยู่กับมึงสองคนแล้วกูกลัวว่ะ อ่าลูกเอ้ยเออ ตั้งใจตั้งใจลูกนะ
เอาละ
เรียบร้อยลูกเอ้ยเอาเอาลองเดินไปหา
ครับ เอาไหม อาจารย์ไปไปไปเจิมหน้าอาจารย์ทำไมอ่ะ ผมว่างงไปอาจารย์เจิมเห็นเจิมหน้าตัวเองผมว่าไม่ไม่ไม่เจิมไม่ผมอ่ะงงเลยผมงงเลยเนี่ย
งงมากแล้วมึงก็บอกกูเองเอา เร็ว เอา เอา ไปลูกเอ้ย ลองไปเปิดหน้าให้น้องๆดูถ้าไม่กรีดนะมากระทืบอาจารย์เลยลูกเอ้ยเออ ไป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 พิสูจน์กันได้
อาจารย์
อะไร
นี่มาทำอะไรให้ผมเนี่ยทำอะไรให้ผมเนี่ย
ณหน้าทอง
หน้าไหนไม่มีใครชอบเลยมีแต่เขาโห่เนี่ย
เขาไม่ใช่ลูกสาวกำนันที่เองชอบนี่ฮะ
เออ แหมเนี่ยขอบคุณอาจารย์มากอาจารย์
เออ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมได้แต่งงานกับอีกกำไรแล้วก็ผมจะมาทำมาอาสมให้น้ำมันน้ำมัน อาจารย์
อะไร
งั้นผมขอลานะอาจารย์ผมไปอาจารย์
สงบสติอารมณ์ไว้เออ อืม ไอเรื่องแก่เจ็บตายแล้วโอ้ มึงไปอ้วกไป เกิดแก่เจ็บตายเป็นเคราะห์
สงกรานต์เหรอ
เปล่าเพิ่งตื่นนอน อาจารย์รู้ไม่ต้องพูดอาจารย์รู้อาจารย์เห็น นี่มึงบ้าอีทวงไฟไงเฮ้ย มึงอะไรของมึงจริงจังเนี่ย เวลาจะรู้เรื่องสักทีนะ ก็บอกแล้วไงว่าไม่ต้องพูด ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเวรกรรม มันต้องมีสิ่งที่แก้ไขลูกเอ้ย
มึงพูดอะไรเนี่ย
คนกำลังทุกข์กำลังโศก อาจารย์รู้จริงแน่นะ
รู้ทุกอย่างลูกเอ้ยถ้าเอ็งถามอะไรมาอาจารย์ตอบผิดหรือว่าตอบไม่ได้เนี่ยอย่าหาว่าเป็นการนำทางนำช่องไม่ดีเลยไม่ต้องนับถือกันเลยนี่ปกเลยลูกนี่คน
ถ้าตอบผิดนี่ปกเลยอ่ะ
ปกเลยลูกไม่ต้องเกรงใจ
นี่มึงผิดมาหลายคนเลยเนี่ย
นี่มีแต่ตีเขา เขาว่าผิดอะไร
ถ้าผิดนี่ปกเลยนะ
ปกนี้ลูก ปกนี้ลูกปกนี้นะลูกนะ ไอ้อย่างเงี้ยไม่ปกลูก ไอ้อย่างเงี้ยมันเงียบชึก ชึกเนี่ยพอพอยกขันออกปั๊บเนี่ยมันจะจบ
ถ้ารู้จริงนะอาจารย์
ถามมาลูกเอ้ย
เมื่อเช้าเนี่ยผมออกจากบ้านกี่โมง อึ้งตีก่อน
ยัง ออกกี่โมง เป็นคนถือเคล็ดถือโชคถือลางเหมือนกันนี่ออกเก้าโมงเก้านาทีลูกเอ้ย
เออกูมาเที่ยง อันนี้ผิดไปข้อเลยนะ
โอ้ไม่ต้องบอกแล้วเสียงดังปุ๊กงี้เนี่ย
เมื่อเช้าลูกชายอ่ะกินข้าวกับอะไร
ต้มจืด นี่กูวัดนะเนี่ย
นี่อาจารย์ตอบต้มจืดนะเนี่ยถือว่าถูกแต่ถามว่าต้มจืดเต้าหู้หรือว่าต้มจืดวุ้นเส้น
โอ้ ต้มจืดเต้าหู้
วายว่าวุ้นเส้น
ยังไม่บอกหมดต้มจืดเต้าหู้อะเด็กไม่ชอบเลยเปลี่ยนเป็นวุ้นเส้น มีปัญหาเรื่องความรักใช่ไหมลูกเกี่ยวกับชีวิตคู่ใช่ไหมลูก
เนี่ยอาจารย์รู้ได้ยังไงเนี่ย
ทำไมจะไม่รู้อาจารย์เห็นคู่ชีวิตของเราเนี่ย สูงสูง
เฮ้ย
ขาวขาวใช่ไหมลูก
ใช่อาจารย์
ผมยาวมาถึงตรงนี้ประมาณปะบ่านี่ลูก
เลยมานิดนึง
แม่นิดหน่อยมันก็ให้กูไม่ได้เนาะ นิดนึงก็ให้กูเหอะ
เป็นคนตรงต้องอะไรต้องทำถูกต้อง
โอ้ยเออเออเมื่อกี้ให้กูแม่นมั้งนะเนี่ยขอขอแค่นี้แค่นี้เออ
เออ ทำอะไรอาจารย์
นั่งทางในโอ้เมียเองอะไปไม่กลับอะลูกเอ้ยมันไปมีผัวใหม่แล้วลูกเอ้ย นี่คือเรื่องจริงลูกเอ้ย ไม่ต้องเสียใจลูกเอ้ยไม่ต้องเสียอกเสียใจเลยลูก
ไม่เสียใจไงเมียหนีไปแล้ว
เฮ้ยอย่าเสียงดังข้างบ้านเขาจะยินน้ำหน้าเกลียด
มันมีชู้ไปแล้ว
แล้วก็หาใหม่สิลูก
อ้าวมันไม่เอาหรอก
เอ๊ะจะมาดังทำไมลูกเอ้ย
แหม เสียงไอ้อะโวยวายหมอไหนบอกอาสมเงียบเงียบเงียบไง
แหมเธอก็ก็ลูกตัวลูกศิษย์มาหาสิเอานี่
แล้วนี่เป็นไรมานั่งร้องห่มร้องไห้เนี่ย
เมียหนีนี่รู้จักเมียอาจารย์ซะหวัดดีซอซะลูก เออ
พี่หน่วย
ส้ม
นะ
อ้าว นี่รู้จักกันหรือไงฮะเธอ
หนูไม่ใช่อื่นไกลพี่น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 ี่ผัวเก่านี่ผัวใหม่
อ้าว
รู้จักกันหนูหนีจากพี่มาก็มาอยู่กับอาจารย์นี่แหละ
อะไร
ส้มเมียผมมะเนี่ย
ไม่ใช่แล้วเป็นเมียอาจารย์ไปแล้ว
อ๋อ
แฟนเก่าที่
แฟนเก่าโอ้สวัสดี
อ่า
โอ
ครับผ้ม
ย สวัสดีครับสวัสดีครับ
หลังหลังคาเนี่ยไม่ค่อยดี
ที่วันกลับมาส้ม
เดี๋ยวสักพักก่อนพี่เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะกลับ
อย่านานนะลูกลูกร้องหา
อ๋อ
ยังไงยังไงครับเออน่ะรีบกลับบ้านแล้วกันไม่มีปัญหาฝากด้วยแล้วกันอาจารย์
ไม่ปัญหาพี่
ครับ ครับผม
โอเค โอเค
ปองดองได้หนูก็สบายใจโทษดีพี่
ไปก่อนนะ เออโอเคโอเคไม่มีอะไร
เออเออขอบใจขอบใจ
รีบไปพี่
นี่เมียผมอาจารย์ อาจารย์
ใจเย็นลูกใจเย็นลูก
อาจารย์กำลังเอาเมียผมไปทำเมียอาจารย์
ลักษณะจะต้องวิ่งแล้วเหรอพี่
อาจารย์จะอยู่ต่อไปอาจารย์ตายอาจารย์
หยุดก่อนลูก
อาจารย์นี่อาจารย์จะหนีเหรอ
ไม่หนีกูไม่ยุ่งแล้วขึ้นบ้านไม่เกี่ยว
ลงมาเอาเมียเข้าไปไว้ไหน
นี่ถ้าเองอยากจะเจอเมียเองแล้วก็คุณ ที่ยงที่อยู่มันอยู่นั่นไง เองไปเปิดดูเลย
มันจะอยู่นู่นได้ยังไงอาจารย์ฮะ มันอยู่ไหน
ใจบุญแล้วก็กรุณาตีมันคืนเนอะ
มันเมื่อย อาจารย์นี่มันอะไรกันเนี่ย
นี่คือใครก็ไม่รู้เนี่ยหม่ำจกมกหนึ่งเก้าเก้าทับเก้าเก้าตำบลบ้านเสือดุอำเภอแม่มด
จังหวัดยโสธร
ยะโสธร
เฮ้ย นี่มันหนีไปจังหวัดยโสเนี่ย
ใช่แล้ว
จะอยู่ทำไมอาจารย์ตามมายโส
อาจารย์อยู่บ้านอาจารย์ไปแล้ว
ช่วง
อีชุบ เอ็งหายหน้าหายตาไปไหนมาวะ
ไปมีผัวใหม่
กูบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าไปอย่าไป
ก็มันไปไปแล้วพี่
ไปไปแล้วไปไปแล้ว
มันจะไปตั้งเจ็ดครั้งกลับมาพี่ก็ให้อภัยทุกทีนี่แค่ครั้งที่แปด มันจะไม่ให้อภัยเหรอ
มึงก็รู้ว่ากูใจอ่อนมึงยังไปเลย คนอย่างมึงเนี่ยไม่คู่ควรกับกูอีกแล้วล่ะเว้ยเฮ้ย
พี่จ๋า
พี่จ๋าพี่จ๋า
มาขออยู่ด้วย
ขออยู่ด้วยงั้นเหรอ ฮะ
อยู่ไม่นานหรอกพี่อยู่สองวันฉันก็ไม่มีผัวใหม่แล้วล่ะ
เออถ้าเองพูดความจริงอย่างเงี้ย ฉันก็คงจะให้เองอยู่ด้วยสักสองวันแล้วกันเฮ้ยเองอยู่ไหนวะ
ฮะ อยู่กรุงเทพเดี๋ยวก็ตามมาพี่
ให้มันมาเจอหน้าหน่อย
พี่ช่วยหนูด้วยนะ
ส้ม
อะ
นี่ใครอีกเนี่ย
แหมไปตื่นเต้นอะไรรู้จักไหมพี่ผัวผัวใหม่ผัวใหม่
นี่ใครเนี่ย
หัวใหม่
ผัวใหม่
โอ้ยสวัสดีเนาะ
พอดีพอดี อันนี้อันนี้อันนี้ผัวคนแรก
หัวคนแรก
แต่แต่พูดถึงคนแรกเลยไม่ได้ผัวคนแรกของปีนี้
โอ้ยเขาผัวหลวงนี่โอ้
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
โอ้ยอะไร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 
ผมเพิ่งเจอหน้าพี่นะเคยเล่าให้ผมฟัง
ใช่ พี่ก็น้องก็เล่าให้พี่ฟัง
พี่จะมาทิ้ง ทิ้งกลางลูกกลางทางอ้าว จานโอ้ยวันนี้วันอะไรแล้วเนี่ยมาครบกันหมดเลย
อาจารย์
อะไรอ่ะ
ผัวใหม่ไงนี่ผัวคนสุดท้อง
อันนี้คนแรกเหรอสวัสดี
คนแรกคนแรก
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับ
งั้นงั้นผมไม่เอาแล้วนะผมกลับเลย
ดีใจดีใจ
นี่ทั้งทั้งนั้นเลยเนี่ย
ไม่
ทำไม
ไม่ใช่แค่นี้นะเนี่ย
ฮะ
มีอีกนะเนี่ย
มีเหรอ
เอ้าก็คนแบบหน้าตาดีๆสวยๆมันก็ต้องมี
จริงเหรอ
อืม
สวยว่างั้นเถอะ
สวยอ่ะจริงๆเอาเฉพาะแค่นี้หนูแฟนนี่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 ตากล้องเนี่ยแฟนหนู
ใช่
ตนูตนูเนี่ยนะ
นี่นี่เลิกกันไปสองปีแล้ว
คนไหน
พอดี
ออดี้เหรอ
แต่สองคนนี้ไม่เป็นไรพี่ถ้าพี่คนนี้พี่จะหนาวนี่นี่นี่ นี่นี่นี่มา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 นี่ คนนี้ยังคนนี้ยังคนนี้กำลังดูใจกันอยู่
เออ แหมตอนนี้สวยแต่ดูสภาพเมื่อก่อนนะดูไม่ได้เลยเนี่ย
อะไรหนูว่าสวยตลอด
เดี๋ยวดู
ดู
อันที่ไม่สวยก็มีเฮ้ยเฮ้ยเอามาดูสิ
คุณผู้ชมครับ คุณหม่ำแกคงจะอิจฉาครับ เห็นคุณส้มสวยเสน่ห์แรงอย่างนั้น และอิจฉาหนุ่มๆที่ได้เคียงข้างครับ เอารูปเก่าๆมาให้ดูกัน โอ้โห รูปแรกดูไม่จืดครับ
โอ้นี่นี่นี่
โอ้ย นี่หน้านี่กระด้ง
โอ้นี่ก่อนเข้าวงการเหรอเนี่ย
ตอนเข้าวงการ
นี่อะไรเนี่ยแก้มเหรอเนี่ย
กระด้งนะปั๊มนี่กระด้ง นี่คิ้วหรือเอาเหรียญบาทเขียนอะไรมันกลมอย่างเงี้ย
<laughs> คุณหม่ำได้ทีครับ เป็นช่วงยำใหญ่คุณส้มเลยทีเดียว
คิดว่าสวยเต็มที่เลยยืนตรงอพาร์ตเมนต์ตัวเอง
สวยสุด
ดูรูปสุดท้ายครับ โอ้ยสุดยอด งานนี้เล่นอะคุณส้มอายม้วนไปเลยครับ
ทำไมอ้วนอย่างเงี้ย
ขานี่ขานี่ท่อนซุงเนี่ย
เจอไม้นี้เข้าไป คุณส้มหมดทางตอบโต้ครับ เพราะจำนวนด้วยหลักฐาน คืนนี้ถือว่าคุณหม่ำอำได้เจ็บแสบจริงๆ
อุ้ยไม่อยากกินถั่วดำอีกเลยต่อไปนี้
เอ้าเดี๋ยวยังมีเรื่องอะไรเยอะแยะมากมายผมให้ด้วยครับ